นะครับ วันนี้มาถอดมงคลให้กับรถถังอีสานครับมวยรอบนะครับห้าดาวเงินล้านสาย บี ครับ หนึ่ง สอง สามครับน้ำหนักสวยเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูครับคู่นี้ อ่าก็ นัดประเดิมและดีแท็ธุรกิจห้าดาวสร้างงาน
มีการเตรียมตัวฟิตซ้อมที่ดีนะครับหวังที่จะประเดิมเก็บ แต้มแรกเป็นมวยที่เตะขาต่อยหมัดหนักแรงหนึ่งก็ไปรับเยอะไม่ได้นะครับ
ยกแรกครับเริ่มจะ
นะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้า ห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตากรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับ แอนตาซินก็จะมี
เบียดเร็วขึ้นนะครับเดินขยับเข้าไปแต่ว่าหนึ่งจะเปิดโอกาสให้นี่แหละครับทั้งแข้งทั้งเข่าโอ้มาหนึ่ง
โอ้ยนี่ครับรถถังอีสานเครื่องต้องติดแล้วครับเครื่องต้องติด
มาครบเครื่องเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหมัด แล้วก็มีศอกสลับด้วยครับหนึ่งนี่ครับถังอีสานไปยืนคุยแบบนี้นี่จะ
ถีบโดนทั้งเข่าครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้นะครับ
อีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับเดินซ้ายโอ้นี่นะครับมาแต่ละเม็ดหนักๆแรงๆเข้าไปทำท่าจะหยุดเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่สนแล้วครับอย่าเบียดนะครับหนึ่งนี่ซ้ายโอ้โหเตะซ้ายแทงซ้ายออกแม่นแล้วก็ออกหนักออกแรง
ทำท่าจะมาเนี่ยครับเดี๋ยวก็เดินใหม่ครับทนมือทนเท้าครับรุ่นนี้อ่ะหนึ่งโอ้โหดักเรียกพี่แกล่งทั้งแผ่นมาแต่ว่ากว่าจะถึงตัวนี่โอ้โหโดนแทงทีแล้วครับ
นี่ครับ มาอ่ะต้องเดินเร็วขึ้นหน่อยครับรถถัง
ขานี้โดนไปเยอะแต่ก็หัวใจเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับไม่มียอมนะครับพยายามจะเบียดเอาละครับต่อยหมัดเข้าไปพอจะเรียกเสียงเชียร์ได้บ้างเหมือนกันเอาละครับ
ครับพยายามจะเว้นระยะห่างแล้วก็นี่ครับดักแทงเข้าไปกำปั้นยังไม่โดนครับดักแทงสวยครับหนึ่งมีศอกด้วยเอ้าเอาละครับ
จำกัดมหาชนนะครับสตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันไปกับโยซับแบตเตอรี่พร้อมด้วยคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็น
เข้าไปเรื่อยนะครับออกแข้งต่อยหมัดดูหนึ่งนะครับดู
อ่าอ่านี่ครับมาเริ่มเริ่มมาเริ่มเข้าเป้าเหมือนกันครับโอ้โหแต่ว่าหนึ่งก็เข้าเป้าเหมือนกันครับ <laughs> ดูครับมาตอนนี้เกาะได้เกาะได้โอ้โหแต่ว่านี่ครับมาเริ่มยกไปได้แล้วเอานี่ครับโอ้โหนี่เอานี่ครับเสียงเชียร์มาแล้วรถถังอีสาน
ขวางได้นี่
ย้ำไปที่ต้นแขนท่อนแขนของเจ้ารถถังอีสานครับดู มามามามัน เจนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณแอปพลิเคชันพลายทีวีครับหาดูมวยสุดคุ้มสิบคู่เต็ม
อีสานนั้นก็ยังพยายามนะครับจะฮึดอย่างเต็มที่เลยครับ
คะแนนแล้วก็ชูมือไปให้หนึ่งเอราวัณครับรับสองคะแนนแรกไปในมวยรอบนะครับหนึ่งเอราวัณชนะคะแนนรถถังอีสานหนุ่ม